<laughs> เฮ้ยติดกระโปรงเข้าไปแล้วเนี่ยดูความเซ็กซี่ของเขาสิครับ มันช่างเข้ารูปสุดๆ
ที่รักเขาขอโทษ
มาแล้วครับกับคอนเทนต์จากทางบ้าน challenge ครับเล่นโหมดโอโนอิเล่นให้ผ่านห้ามใช้ตัวเงินตัวเล่นได้ตาเดียวนะครับ <laughs> จัดไปครับ โอโนอินี่ด่านอะไรวะ Fuck ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปลุยด่านนั้นเราก็ต้องส่งตัวละครสุดรักไปให้เขา ที่คนคิดคอนเทนต์นะนี่คือไททันซิกมาแมนที่เรามีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ไอ้ ปกติแล้วเราส่งให้เขาหลายตัวไงแต่รอบนี้ส่งให้ตัวเดียวพอนะครับฝากดูแลลูกของพี่ด้วยนะครับโอ้โหพี่มีตัวเดียวตอนเนี้ย เอ้ยส่งให้เลยเนี่ยตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลย ฝากดูแลไททันซิกมาแมนของพี่ด้วยนะน้องทำไมอย่างนั้นเนี่ย พี่ จะเล่นนะฮะหลังของน้องจนพรุนนะครับ ช่วงนี้อาจจะแปลกไปหน่อยเพราะแผลร้อนในพี่เบิ่มมากๆนะเบิ่มแบบ เบิ่มจัดอ่ะโอ้ยพูดไปมากัดโดนข้างล่างตอนนี้แผลน่าจะลามลุกลามไปด้านบนแล้วนะแล้วก็เห็นมาเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก็เสยไปคางเลยด้วยไรเดอร์คิก สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบ ผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอะ แล้วก็นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ID ฮะ ID ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ เราก็ตัดเข้ามาในด่าน Ohio Mod ในการสุ่มตัวละครห้ามใช้ตัวตังเฮ้ยบอกคำเดียวครับเป็นเรื่องที่ ซีดนะฮะง่ายหรือเปล่าไม่รู้เรามาลองกันนะครับแต่ละตัวละครนั้นเราจะสุ่มหาตัวละครถูกๆเช่นตัวนี้และเราก็จะเก็บเงิน700 700 777เพื่อทำการวางตัวละครลงบนผืนแบบนี้นะครับผมก็จะง่ายมากๆและเราก็จะเก็บเงินอีก 1,777 เพื่อทำการอัปเกรดตัวนี้ไปอีก1ขั้นและเราน่าจะอยู่ยาว เก็บเงินได้แค่มอนเท่านั้น และตอนนี้ครับเราก็ตัดมาในช่วงเวลาเราเก็บเงินได้ เชี่ย อัพไม่ได้เฉยเฮ้ยเก็บเงินมาเกือบ10 ปีนะครับเสียเงินฟรีเลยให้ตายเถอะ นะครับบางทีมันก็กวนตีนอย่างเงี้ยฮะเมื่อกี้ถ้าอัพได้เนี่ยตัวนี้น่าจะไหวชิวตอนนี้เราต้องมาเริ่มหาตัวกันก่อนนะครับขอ Green Laser แล้วกันนะตอนนี้เฮ้ย Green Laser เร็วๆนี่มาละตุ๊บถ้าเราไม่ออก Green Laser นะครับบอกคำเดียวว่า บ้านเราอาจจะซีดแตกได้นะครับโอ้ยซีดมันปากเลยเนี่ยตอนนี้เอ้ยเจ็บที่หายเลย เฮ้ย และตอนนี้ครับขั้นตอนต่อไปเก็บตังค์อีกแล้วครับผมเราก็เก็บตังค์จากมอนในการตายของมอนแต่ละตัวแล้วมันก็หลุดไปตรงนู้นมันจะตายได้ไง แล้วก็หาตัวอื่นที่มากันให้กับเขา Engineer เยสตัวนี้เป็นตัวละครที่โอเคครับเพราะว่าค่าอัพของเขานั้นถูกมากและ damage ของมอนที่ออกมานั้นก็ น้อยมากๆเช่นกันนะครับแต่เลือดเยอะไงเอาเลือดกระแทกหน้าไปก้อนตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้วตอนนี้พี่แซบมากและตอนนี้ครับก็ทำการที่จะสุ่มหาตัวละครต่อไป Green Laser โอเคจัดไปเลยตอนนี้ได้นะครับ Green Laser น่าจะเป็นตัวละครที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้รองจากพ่อมดน้อยโดเรมีตัวเนี้ยตัวเขียวอ่ะ โอ้ยเจ็บจี๊ดถ้ายังไงแล้วอยากให้พี่หายร้อนในเร็วๆก็สามารถกดคนละ1ไลค์1 Subscribe 1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แผลร้อนในพี่ด้วย มันช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เจ็บจัด มันช่วยได้ด้วยเหรอเชี่ยกดไลค์แล้วร้อนในหายเนี่ย <laughs> ไปหาหมอดีกว่าไหม แล้วตอนนี้ครับผมก็เริ่มรู้สึกว่า ขี้เกียจเดิน <laughs> ยืนอยู่นี่นานๆได้ไหมนะฮะเก็บเงินปุ๊บอัพปั๊บเลยทีเดียวและจังหวะนี้เราจะทำการอัพ Engineer ให้มันตันครับเรามาดูว่าเราใช้เวลาถึงกี่ wave กันเลยทีเดียว เฮ้ยเก็บมัน ทีละนิดทีละหน่อยจนกว่าจะรวยนะครับเก็บหอมรอมริบและตอนนี้เราอัพมาถึงโคตรไก่ เก็บ 4,000 นั้นมันแสนจะนานไปไม่รู้กี่ wave นะฮะตอนนี้ wave 14 แล้วนะครับเราลองมาดูกันว่า เราจะเก็บ 4,000 เนี่ยจะไปได้ จะต้องใช้กี่ wave นะฮะเพราะว่ามันนานมากนะครับแต่ละตัวละครที่มอนกำลังจะตายอย่างช้าๆถ้าเราไม่ตัดวุบวับไปแบบนี้เนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวนานถึง80 ชั่วโมงจริงๆไอ้เชี่ยมันจะหลุดรอดไปแล้วอยู่ฝั่งนู้น บ้านะไม่มีทางหรอกที่จะผ่าน Engineer เลือดเป็นหมื่นไปได้อะ Engineer สุดตึงตอนนี้เลือดเนี่ย20,000แล้วนะเฮ้ยแทกหน้าทีน่าจะแหกแน่นอนฮะ น่าจะแตกนะครับท่านผู้ชม บอกคำเดียวว่าตึงจัด ประหลัดบอกก็เลยทีเดียวครับเซตนี้ ลุย เฮ้ย แล้วก็ตัดมาใน wave ที่ 19 ว้าว ตอนนี้นะครับ เรามีเงินถึงจะ 4,000 แล้ว และแล้วเงินก็ 4,000 ครับ ในการอัพ Engineer ตัวนี้ให้ตัน บอกคำเดียวครับว่าตัวนี้เนี่ย the แบกได้เลยทีเดียว และก็สุ่มหาตัวละครใหม่มาเพิ่ม นั่นก็คือตัวละครสุดตึงที่ผมจะใฝ่ฝันไว้ตอนนี้ก็คือ ตัวละครที่แบกได้อย่าง Cover นะครับ น่าจะเป็นตัวละครที่คุ้มสุดในตอนนี้ แต่เอาเมลวิงแมนมาก่อนแล้วกันนะฮะ Cover ตัวเดียวอัพตันเนี่ย น่าจะแบกไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยนะครับ ใน wave ที่ 50 น่าจะชิวๆเพราะไม่ใช่แค่ damage ของเขาเพียงอย่างเดียวครับ เขายังมีกล่องวางอีกเต็ม map บอกความเดียวว่าชิลนะครับ ตัวเดียวพอ แต่ว่าตอนนี้เรายังสุ่มมันไม่ออกก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยก็ซีดเลยเฮ้ย และตอนนี้เราก็ทำการสุ่มหา Cover TV Man มันจะออกหรือเปล่า เรามาดูกันครับ เอ้ย เป็นไง โอ้โห ดวงมันตึง และรอบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าค่าวางเขาเท่าไหร่ ผมจะเก็บเงินค่าวางประมาณ 2,777 แล้วกันนะครับ เพราะพวก cover พวกนี้มันลงท้ายด้วย 777 ทั้งนั้นเลย ให้ตายเถอะ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับเนี่ย และรอบนี้จะต้องใช้กี่ wave เนี่ย wave หน้าน่าจะได้ ปึ้ง เรียบร้อยครับวางลงบนพื้นแล้ว น่าจะใช้ 1,777 นะครับ เพราะว่าเราวางไปแล้วเนี่ย เราเงินเหลือ 1,000 เป๊ะๆกันเลยทีเดียว <laughs> และจังหวะนี้เราจะทำการเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มาอัพไททัน Cover Man ให้ตันครับผม แต่จะไม่สนตัวไหนทั้งสิ้นในตอนนี้ Cover Man เท่านั้นที่จะแบกเราได้ อีก 3,777 เป็นไง เชี่ยแค่ wave กิกกี้เลเวลกิกกี้ อัพไม่กี่บาทน้อย บอกคำเดียวว่าเขาตึง 3,777 ใน wave ที่ 29 ครับ เก็บมานานเหลือเกิน เอาละงานนี้ ซีดเลยทีเดียวครับ ถ้าเงินเราหายเนี่ยเราไม่ไหวแล้ว ปึ๊บไอ้เหี้ย ไม่น่าทักมันหายจริงนะฮะ โอ้โห GM เงินหาย 3,717 เนี่ยนะฮะ มันเยอะนะเฮ้ย กว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ ไปกี่ wave ก็ไม่รู้นะครับ มาไกลมาก อย่างนี้ผมจะส่งโกไปต่อย GM ที่บ้านเฮ้ย กว่าเราจะได้เงินคืนมาเนี่ยเราก็รอไปถึง 30 wave กันเลยทีเดียว มาไกลมากๆครับท่านผู้ชม 3,777 ได้แล้วก็ cover ใส่หมวกครับ เราต้องอัพอีก 5,777 อีกแล้ว ลงท้าย 77 อย่างเดียวและตอนนี้นะครับ เพิ่ม LE มาอีกหนึ่งวงนะฮะ คือวงสีดำค่อนข้างรุนแรง และ OP มากๆในวงนี้ บอกคำเดียวครับ ว่ามอนนั้นจะผ่านข้างหลังบ้านพี่มาได้เนี่ย ต้องผ่านทั้ง Engineer ทั้งกล่องโคตรยักษ์ บอกคำเดียว ไหวชิวอีสปอร์ต
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
นะฮะ เอาเรื่อง โป้งเรียบร้อยน่าจะเรือบินเรืออะไรทุกอย่างที่บินผ่านหน้าหนามก็พุ่งชนกล่องกันหมด toilet มาดิมาดิเอ้ยใส่กับ engineer มาแล้วเนี่ยต้องใส่กับกล่องพี่อีกน้องก็เจ็บจี๊ดหน่อยนะและตอนนี้ครับผมมาหาตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยกันแบกนี่ไงตัวนี้ได้อยู่นะครับวางไปเลยอัพถูกอยู่มั้ง 1,500 โอเค <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ถือว่าโอเคนะครับเป็นการสุ่ม slow และก็มีเผา AOE ด้านหน้าด้วยเผาของเขานั้นไม่ใช่สถานะนะครับแค่เอฟเฟกต์เฉยๆและตอนนี้ครับผม ก็วางกล่อง cover man เต็มไปหมด บอกคนเดียวว่าไหวชิว เฮ้ย เอาสุดเจ็ด เคลียร์ได้ไกลมากในตอนนี้33 wave แล้วครับท่านผู้ชมครับ บอกคำเดียวว่าถ้าผมอัพ cover man ตัวนี้ตันได้แล้วก็ทุกอย่างผมจะผ่านไปได้แบบโคตรชิล แค่กล่องด้านหน้าแค่2กล่องนะฮะมอนก็ตัวระเบิดแล้วอะไรมันจะตึงขนาดนี้ cover man ไหนมันโคตร god นะฮะในด่านเฉยๆด่านอื่นก็กิกกี้ <laughs> นั่นกิกกี้อีกแล้วนะเฮ้ยเก่งเก่งเก่งอยู่และตอนนี้ครับใน wave ที่35ครับผมเราจะเก็บเงิน 7,777 ภายในแวบเดียวเท่านั้นตัดข้ามเลยไม่งั้นนานเกิน แล้วก็ตัดเข้ามาใน wave ที่37ครับตอนนี้ผมใกล้จะเก็บเงินได้ถึง 7,777 แล้วอีกแค่นิดเดียว มาแล้ว ขอ สักทีตัวนี้ดีไหมไม่ เราต้อง cover เท่านั้น เอ้ย ก็บอกแล้วว่าไม่ โอ้ อัพไปเสีย 7,000 ฟรี จังหวะนี้เราก็ไม่ยอมแพ้ครับเราเก็บเงินไปเรื่อยๆจน777เราอัพได้แล้วและขั้นสุดท้าย 17,777 บอกเขาเดียวเก็บโคตรนานงานนี้และเราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆครับเป็นหมื่นเลยนะครับพี่เรามาดูกันครับผมใน wave ที่40จนไป 17,777 เนี่ยเราจะต้องใช้เวลากี่ wave กันเชียวแต่ตอนนี้คือเคลียร์ชิลมากนะดู damage ของเขาสิครับมหาศาลโคตรๆและเคลียร์ได้แบบ ชิลๆนะฮะ
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
จะไปเรื่อยๆจี๊ดตึกเลย อุ้ยตัวนี้ อึดมาก อึดมากแต่ไม่รอด cover TV Man ของพี่หรอกน้องข้างหลังพี่กล่องเป็นร้อยน้องจะผ่านมาได้เนี่ยน้องทั้งซาก็ข้ามศพกล่องพี่ไปก่อนเฮ้ยก็ตึงและจังหวะนี้ใน wave ที่43ครับเราก็เก็บเงินที่จะครบ 17,777 แล้วเพราะว่ามอนแต่ละตัวที่มันตายนั้นมันได้เงินค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมดูดิเชี่ย หลังๆคือ มอนตายตัวหนึ่งคือเงินเยอะมาก นะฮะเงินพุ่งแบบอย่างไวอ่ะและตอนนี้ครับเราก็ถึงเวลาแล้วที่จะสวดอนุโมทนาบุญเอ้ย ถ้าจะไม่ต้องสวดเลยให้ตายเถอะแม็กและจังหวะนี้ครับบอกคำเดียวว่า ยาวยันท้ายเฮ้ยโคตรตึงตอนนี้ครับดูเงินผม 3,125 ดีดเป๊ะ 30,805 มาจากไหน ก็นี่แหละครับคือความตึงของ cover นะครับเพียงแค่อยู่หน้า cover เพียงตัวเดียวไม่ย้ายไปไหนเลยเราก็จะผ่านทุกด่านแบบง่ายดายมากๆเพราะว่ามันตันแล้วกล่องมันเยอะแล้วก็มันวางคือระเบิดตายหมดนะฮะเคลียร์ทีละ wave มันง่ายมากแต่ถ้า auto skip เนี่ย คือแตกนะ <laughs> คือแตกแน่นอนเอาละครับท่านผู้ชม มีทั้ง engineer ทั้งกล่องโคตรอึดเรามาดูกันครับว่าเราจะไปได้ถึงสุดของบอสหรือไม่ โคตรชิวนะฮะชิวจัดและรอบนี้ครับมอนมาก็ตัวระเบิดแล้วก็วางกล่องใหม่แบบรวดเร็วครับขอกล่องอึดๆกว่าสีเหลืองได้ไหมฮะ รอบนี้ครับใน wave ที่50แล้วครับผมมาได้ไกลแล้วก็มาได้เร็วมากๆนะครับเร็วก็เชี่ยบอสเลือด2 ล้านมาแล้วฮะ2,500,000ไม่คณะมือกล่องพี่เลยกล่องพี่เลือดเป็นล้านถ้าน้องจะตอกกล่องพี่เนี่ยต้องตอกหมดทุกกล่องอ่ะน้องจะผ่านไปทุกกล่องได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน นะครับตอนนี้ บอสครับกำลังถลุงกล่องด้วยใช้ลูกน้องถลุงกล่องไปก่อนแล้วก็วางใหม่ก็ได้นะโป้งบางโป้งวางใหม่ที่ข้างหน้าอึดมาก ใส่สุดโป้งบางเละโอ้เชี่ยผ่านทุกกล่องของจริงครับแต่ว่าบอสอยู่ข้างหน้าเนี่ยน่าจะโดนซอยยับจนตัวระเบิดแน่ๆแต่ก็มี engineer 50,000อยู่ข้างหน้าอีกเป็นร้อย เอาสุด ต้องมาวัดกับ engineer อีกนะเอาหรือเปล่า เอาสุดหรือเปล่า เอ้ย เอาตุยเอาเรียบร้อยเอาแตก และแล้วเราก็ผ่านไปได้นะครับกับ challenge Ohio โดยไม่ใช่ตัวเงินเลยถ้าก็ตัวเดียวก็ตึง แล้วบอกแป๊บเดียวดูดิล่อเข้าไป59นาที32วิแป๊บเดียวตรงไหนโคตรนาน <laughs> เชี่ยถ้าจะปิด skip ตั้งแต่ wave 1นะครับโอ้โหนานจะจัดกันเลยทีเดียวฮะ เล่นกันจนเยี่ยวเหนียวนะฮะตอนนี้ เหน็บขึ้นตูดละ ชัดสนุนเด้ย Jinkung Shop เว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะ และจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละ1โค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึง10 ครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้10 ครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่า100นะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองตุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ID เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม